วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมากดนะคะ เงินนะคะจาก Rich Point เพื่อที่จะไปกดตู้นะคะ เรามาดูว่าวันนี้ เงินเรามีอยู่เท่าไหร่นะคะ ไปที่หน้าบัญชีนะคะ แล้วก็ไปที่ cash นะคะอ้าวเงินของเรานะคะมีอยู่ 6,960 บาทนี้นะคะ ก็คือ รายได้ที่เข้ามาประมาณ 5 วันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เรากดถอนเลยค่ะ นะคะ ก็ไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มากดดูนะคะว่าใส่เราจะ กดเท่าไหร่ดีนะ กด 3,000 บาทนะคะ 3,000 Rich Point นะคะ นี่นะคะก็ นี่นะคะ กด 3,000 Rich Point นะคะ ก็จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะนี่นะคะ ก็บริษัทของเรานะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ของDropRich เนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายก็มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะ ดูนะคะ ถอน Rich Point เลยค่ะ นี่นะคะ เงินที่ได้นะคะ มีการหักภาษีหน้าที่จ่าย เงินที่ได้นะคะ ก็ 2,725 บาทค่ะ ถอน Rich Point เลยนะคะอ้าววิ่งวิ่งวิ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะอ้าวเดี๋ยวรอเลข OTP แป๊บหนึ่งนะคะ เลข OTP มาแล้วค่ะ 532258 532258 นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ อ้าวดำเนินการสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูใน บัญชีไทยพาณิชย์ของเรานะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ก็คือสามารถถอน Rich Point ได้แล้วนะคะนี่นะคะ มาดูนะคะว่าจากที่เราถอนRich Point นะคะ เข้าในบัญชีไทยพาณิชย์นะคะ ว่าเข้าเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ นี่เข้ามาแล้วนะคะ 2,725 บาทที่เราถอนตะกี้นะคะ นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปกดตังค์นะคะ ก็มีอยู่เดิม900 บาทนะคะ ก็สามารถกดได้นะคะ นี่นะคะ เราพอดีว่าธนาคารของตู้ของไทยพาณิชย์เสียนะคะ เดี๋ยวเราจะโอนเงินจากธนาคารแอปของไทยพาณิชย์เข้ากรุงไทยก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามากดที่ แบบไม่ใช้บัตรในธนาคารกรุงไทยนะคะ นะคะ กรุงไทยนะคะ จำนวนเงินที่เรากดเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ เราจะถอนนะคะ 2,700 นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวเรา ไปกดตู้เลยนะคะเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราโอนเข้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกดตู้นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปกดตู้ของกรุงไทยได้เลยค่ะ กดแบบไม่ใช้บัตรนะคะ นะคะได้มาแล้วนะคะ 2,700 บาทนะคะ จาก DropRich นะคะ ขอขอบคุณนะคะบอสคงคาแล้วก็ระบบดีๆของ DropRich นะคะค่ะท่านใดที่สนใจนะคะยังมารีบเลยนะคะ เพราะว่าที่นราธิวาสของเราก็มีรับ สมาชิกนะคะ เพื่อที่จะมาทำงานนะคะ แล้วก็หารายได้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ